คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางครั้งทำอะไรก็ติดๆขัดๆไม่ลื่นไหล ทั้งที่คุณพยายามเต็มที่แล้ว บางทีไม่ใช่ว่าคุณไม่เก่ง แต่เป็นเพราะใจคุณยังไม่ชัดเจน ยังลังเลกลัวผิดพลาด จนพลังงานที่ส่งออกไปไม่เต็มร้อย ทุกการติดขัด ไม่ใช่สัญญาณว่าคุณล้มเหลว แต่เป็นสัญญาณให้คุณหยุดสักครู่ ตั้งสติแล้วก้าวต่ออย่างมั่นใจ ลองมองลึกลงไป คุณรู้ตัวไหมว่าคุณพยายามทำหลายสิ่งพร้อมกัน จึงไม่แปลกที่ทุกอย่างติดขัด เพราะพลังของคุณถูกแบ่งออกไปหมด คำตอบง่ายๆ คือ เลือกหนึ่งสิ่ง แล้วใส่ใจอย่างเต็มที่ค่ะ แล้วเมื่อคุณทำแบบนั้น ความติดขัดจะค่อยๆเบาลง เพราะคุณ Focus พลังใจไม่ฟุ้งซ่าน และทุกขั้นตอนที่ทำจะเห็นผลชัดขึ้น จำไว้ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการรอโชคชะตา แต่เกิดจากความชัดเจน ความสม่ำเสมอ และความตั้งใจ ทุกความสะดุดคือบทเรียน ทุกการติดขัดคือแรงผลักดันให้คุณเติบโต คืนนี้ ถ้าคุณยังรู้สึกติดขัด ถามตัวเองคำเดียว คุณพร้อมจะ Focus และก้าวต่อจริงๆ หรือยัง LuckyTimeStudio เราเติมเต็มพลังใจให้คุณทุกวัน